Toyota กำลังเปลี่ยนแปลง RAV สี่รุ่นใหม่ เปิดเผยเทคโนโลยีล้ำสมัยท้าทายอนาคตรถ อี วี Toyota กำลังทำการก้าวกระโดดใหญ่ในด้านเทคโนโลยี ด้วยการเปิดตัว RAV สี่รุ่นใหม่ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดเผยแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของ Toyota ที่มีชื่อว่า Arene ซึ่งเป็นสัญญาณบอกใบ้อนาคตรถ อี วี ของค่ายอย่างชัดเจน แต่ที่น่าสนใจคือ RAV สี่รุ่นใหม่นี้จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น และมีขนาดใหญ่กว่า และหรูหราเหนือกว่าเดิมอีกด้วย โดยเฉพาะรุ่น RAV สี่ จี อาร์ พี แอล ยู จี อิน Hybrid ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตร แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้น คือ RAV สี่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังเป็นการเปิดตัวแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ใหม่ของ Toyota ที่มีชื่อว่า Arene อีกด้วย Toyota กำลังตามสมัยหรือยังในอดีต ผู้ผลิตรถยนต์รายนี้ได้ชะลอการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า และยังตามหลังคู่แข่งในด้านซอฟต์แวร์อีกด้วยแต่ตอนนี้นับตั้งแต่ RAV สี่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปพวกเขาจะเริ่มนำเสนอคุณสมบัติด้านซอฟต์แวร์พื้นฐานที่คู่แข่งมีมานานหลายปีแล้วออกมาบ้าง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Toyota ในการเข้าสู่ยุครถ อี วี RAV สี่ ตัวแทนของอนาคตแม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่น บี ซี ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ จะได้รับซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้น เช่นกันแต่ Toyota เลือกใช้ RAV สี่รุ่นใหม่ ในการเปิดตัวฟีเจอร์เด็ดๆทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเพราะรถ SUV รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Toyota ในสหรัฐอเมริกา และเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของประเทศ ด้วยยอดขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันในปีที่แล้ว ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น Toyota กล่าวว่า RAV สี่ใหม่ จะมาพร้อมกับจอแสดงผลในห้องโดยสารที่เหมือนกับสมาร์ทโฟน เลย์เอาต์ที่ปรับแต่งได้และ ยู ไอ ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด เป็นครั้งแรกที่ Toyota นำการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี คำสั่งเสียงแบบบทสนทนาและฟังก์ชันบันทึกการขับขี่สไตล์กล้องติดหน้ารถ ซึ่งจะใช้กล้องของตัวรถ เพื่อบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนทำให้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งอุปกรณ์ภายนอกเพิ่มเติม Arene กุญแจสู่อนาคตการอัปเกรดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วย Arene ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ Software-Defined Vehicle SDV แรกของค่ายที่เปิดตัวใน RAV สี่และจะถูกนำไปใช้เป็นพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้ RAV สี่ใหม่ จะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ Over-the-air updates ได้ด้วย คำถามที่น่าสนใจคือ RAV สี่ปี สองพันยี่สิบหก จะยังไม่ใช่รถยนต์ SDV เต็มรูปแบบเหมือนอย่าง Tesla Model Y หรือ Lucid Air แต่ Toyota กล่าวว่านี่เป็นเพียงก้าวแรก โดยส่วนของห้องโดยสารและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS จะสามารถอัปเกรดผ่านระบบออนไลน์ได้แต่ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับตัวถังและระบบการขับเคลื่อนจะไม่สามารถอัปเกรดในลักษณะเดียวกันได้ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจว่า Toyota จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้สมบูรณ์แบบในอนาคตอย่างไร ฟีเจอร์สำหรับความสะดวกการปรับปรุงซอฟต์แวร์เหล่านี้ จะนำฟีเจอร์ที่คล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้ามาสู่ RAV สี่ GR Plug-in Hybrid รุ่นใหม่หลายอย่างเช่น จะสามารถตั้งค่าขีดจำกัดเปอร์เซ็นต์การชาร์จจากหน้าจอ Infotainment และยังสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมของแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนอกจากนี้เจ้าของรถยังสามารถใช้แบตเตอรี่ไฮบริดเพื่อเปิดหรือปิดการจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกผ่านระบบ Infotainment ได้เช่นกัน การเชื่อมต่อระยะไกลผู้ใช้งานจะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันเหล่านี้ได้จากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน Toyota และเป็นครั้งแรกที่ฟังก์ชันต่างๆของรถ เช่นการเปิดไฟหน้า ไฟฉุกเฉิน หรือแม้กระทั่งการเปิดฝากระโปรงท้าย และหน้าต่างก็สามารถทำได้จากระยะไกลผ่านแอป Toyota ยู ไอ ที่เป็นมิตรนอกจากนี้หน้าจอ Infotainment และแผงหน้าปัดของ RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จะมี ยู ไอ ที่คล้ายกับสมาร์ทโฟน และใช้คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วผู้ขับขี่จะสามารถปรับแต่งวิดเจ็ตสำหรับระบบนำทาง โหมดการขับขี่ เครื่องเสียง สภาพอากาศ และยังสามารถจัดกลุ่มวิดเจ็ตเหล่านี้เป็นชุดๆ และ สอง หรือ สาม อย่างได้ คำสั่งเสียงที่ฉลาดขึ้นคำสั่งเสียงแบบบทสนทนาที่ใช้ ภาษาที่เป็นธรรมชาติ มากขึ้น จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับระบบปรับอากาศ เครื่องเสียง และแม้กระทั่งช่วยคำนวณเลขขั้นพื้นฐานได้ ซึ่งมีประโยชน์มาก หากผู้ขับขี่กำลังขับรถและพยายามคำนวณความเสียหายของเงินในกระเป๋าหลังจากการช้อปปิ้ง ADAS ที่ล้ำสมัย และ Toyota ยังกล่าวอีกว่าระบบ ADAS ของ RAV สี่ จะล้ำหน้ายิ่งขึ้น โดยจะใช้โมเดล เอ ไอ เพื่อตรวจจับวัตถุโดยรอบ ตรวจสอบความสนใจของผู้ขับขี่ และปรับปรุง ยู ไอ ให้ดีขึ้น สรุปแล้วสี่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ และเราจะได้เห็นกันว่าระบบของ Toyota จะยกระดับด้านซอฟต์แวร์ที่สำคัญอย่างแท้จริงหรือไม่และคุณคิดว่า Toyota จะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุครถ อี วี หรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็น